วันนี้จะมาขออนุญาตมาพาชมนะครับอีซูซุซึ่งวันนี้ก็คือรถสี่ประตูเป็น ใส่หลังคานะครับตัวนี้ครับเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ นะครับ ZP เกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับตัวนี้ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ super common rail นะครับมาชมนะครับว่ามีอะไรกันบ้างติดรถมานะครับตัวนี้ครับ เปิดมาก็คือตัวนี้นะครับพิเศษดีไซน์ใหม่คือไฟหน้านะครับนี่ครับเป็นแบบ Bi แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟ daylight นะครับนี่เลยนะครับ จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ให้พร้อมนะครับกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ กระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับสลับดำ glossy black นะครับตัวนี้ครับ ทำให้ดูสวยงามแล้วก็ดูหรูหราขึ้นนะครับ โลโก้อีซูซุจะเป็นโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ครับ มานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาดูครับเสาอากาศจะอยู่ด้านบนของตัวรถนะครับ อันนี้เป็นกระจกหน้านะครับ ก็จะมีปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับตัวนี้ครับ สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นตัวยกสูงนะครับก็เป็น Hi-Lander นะครับโป่งล้อใหญ่นะครับตัวนี้ แล้วก็ล้อนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดครับแบบใบพัดนะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับนี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น มีดิสเบรกนะครับเป็นตัวที่ จานใหญ่กว่าปกติเป็นรุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็จะมี ช่วงล่างนะครับนี่ครับ double wishbone นะครับพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ พร้อม coil spring ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับของ Isuzu เรานะครับ สำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจกด้านข้างครับเป็นบรอนซ์กับดำนะครับเป็น two-tone นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยครับ แล้วก็มีบันไดข้างนะครับนี้นี่เลย จะพาชมด้านในหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในก็จะเป็นตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะครับเดินตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็ที่พักแขนจะเป็นดำ glossy black นะครับ นี่ครับ ครับแล้วก็จะมีนะครับ คอนโซลนะครับคอนโซลก็จะเป็น บุนุ่มหนังอย่างดีนะครับแล้วก็จะเป็นเดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ พร้อมแอร์แบ็กคู่นะครับตัวนี้ครับ นี่เลยนะครับ มีช่องเก็บ นะครับเก็บของได้ด้วยนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้ครับ นี่เลย เดี๋ยวพาชมเบาะตอนสองนะครับ ภายในก็ถือว่าโอเคนะครับมีเบาะหนังนะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับและพิเศษตรงกลางก็เป็นแอร์ครับมีแอร์มีแอร์ให้พร้อมนะครับ นี่ครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้กับคุณลูกค้าครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ขออนุญาต ก็ตัวช่วงกระบะนี้พิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้คือเราคุณลูกค้าเนี่ยติดตั้งเป็นหลังคานะครับ Carryboy นะครับตัวนี้ครับ ทรงสูงนะครับนะครับ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ สามารถเติมน้ำมันดีเซลนะครับ บี ยี่สิบ บี สิบ แล้วก็ดีเซลธรรมดาได้ด้วยนะครับ สำหรับตัวล้อหลังนี้จะเป็นนี่ครับ ล้อสิบแปดนะครับแบบใบพัดนะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับตัวนี้ครับก็เป็นคัสซีเราพ่นกันสนิมให้พร้อมเป็นคัสซีใหญ่นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ รูปตัว C นะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับตัวนี้ครับ นี่เลย อันนี้ก็จะพาชมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลังคานะครับเป็นของ Carryboy นะครับทรงสูงนะครับ แล้วก็ไฟท้ายตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับเป็นดูโอนะครับสว่างแล้วก็มองเห็นชัดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายตัวนี้แบบ built-in นะครับจากโรงงานนะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีมือจับเป็นโครเมียมพร้อมกล้องหลังแบบ built-in นะครับ สัญลักษณ์ ISUZU ZP นะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นตัวรองท็อปนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตพาชมนะครับตัวนี้จะเป็นหลังคา Carryboy City Boy นะครับ พาชมด้านในครับ ภายในหลังคาก็จะเป็นอ่าด้านโน้นจะเป็นติดตั้งแอร์นะครับพร้อมเลย แล้วก็ด้านหลังจะเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับ นี่ครับสามารถปิดเปิดระหว่างผู้โดยสารได้นะครับ แล้วก็มีเบาะสองแถวนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับมีให้พร้อมสำหรับคนนั่งได้นะครับบรรทุกได้นะครับ นี่เลยนะครับ สูงหน่อยนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับตัวนี้ครับ ก็ถ้าเทียบแล้วตัวรถก็ถือว่ายาวอยู่แล้วก็ใส่หลังคาตัวนี้ครับเพื่อประโยชน์ของคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้เลย เดี๋ยวพาชมด้านหน้าหน่อยนะครับว่ามี option อะไรบ้างครับ นี่เลย ประตูข้างตัวนี้ก็จะเป็นแผงหนังนะครับเดินด้ายสีบรอนซ์นะครับนี่ครับ สวยงามครับแล้วก็จะมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับสามารถพับไฟฟ้าให้ด้วยได้นะครับ นี่เลยนะครับ มาดูคอนโซลนะครับก็ดีไซน์ใหม่หรูหรานะครับ แล้วก็ตัวนี้จอนะครับเป็นจอสัมผัสเก้านิ้วครับ นี่ตัวนี้เลย ครับ ตัวนี้ก็จะมีพร้อม Navigator ให้คุณลูกค้านะครับ มีแอร์นะครับ แอร์เป็นแบบ auto นะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ นี่เลยมี push start ให้ด้วยครับ นี่เลย ครับ สำหรับตัว ZP ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะครับ นี่เลยครับ มาดูที่มาตรวัด เอ็ม ไอ ดี นะครับนี่ครับ ก็ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ มีวัดรอบมีความเร็วนะครับ พร้อมเลยสวยงามมากครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้ครับ multifunction มี cruise control ให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับสำหรับนะครับครับเปิดไฟไฟด้านหลังนะครับจะมีระบบการลื่นไถลนะครับ ปรับ ปรับไฟหน้านะครับ สูงต่ำให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี สวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ซึ่งอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ เบาะคนนั่งเป็นเบาะหนังและด้านคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่ครับ ครับพร้อมเลยนะครับ สำหรับ สี่ประตูรุ่นนี้นะครับ สามจุดศูนย์ ZP นะครับ ท่านสนใจแล้วครับ เป็นเจ้าของหรือว่าจะแต่งแบบนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือติดต่อนะครับ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับ